นี่มีน้องถามมาจริงๆมันห่อไปหมดแล้ว ก็เลยเดี๋ยวนะ เนี่ยนะคะ ตัดให้มันยาวๆเสร็จเรียบร้อย พับ แบบนี้ แล้วก็ม้วนมา ก็พับ ก็ม้วนใหม่ ช่วงม้วนอ่ะก็คืออยากได้บานแค่ไหน พับ ม้วนกลับมา พับไปเรื่อยๆสบายๆไวๆ มองไม่เห็นกล้อง มันจะเป็นรอยบ้างแล้วแต่นี่ก็ฝืนรอยไป ไปเรื่อยๆมือเป็นสีแดงแต่งหน้าเค้กมา สุดท้ายใช่ไหมมันเหนียวอยู่แล้วก็แปะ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 มันไป ก็จะเป็นแบบนี้ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ นี่กับมะม่วงนะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สวยไหม